การเจ็บครรภ์ก่อนกำหนดเนี่ยเป็นเรื่องที่ น่ากลัวนะอย่าไปดูดูว่ามันเล่นๆนะแต่พอดีตอนนี้อายุครรภ์เนี่ยเกินสามสิบห้าสัปดาห์ไปแล้วเราก็ไม่ค่อยกลัวมาก อย่างไรก็ตามนะนะ เราก็ต้อง อินฮิบิตหรือว่ายับยั้งให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะยับยั้งได้ ยิ่งอายุครรภ์ยิ่งเด็กอยู่ในมดลูกเรามากนานเท่าไหร่ ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวเด็กมากขึ้นเท่านั้น นะยิ่งได้สามหกสัปดาห์นี่เด็กมีโอกาสรอดสูงมากการดูอัลตราซาวด์แบบ ลักษณะว่าดูแบบประเมินสภาพของเด็กน้ำคร่ำเอ่ยน้ำหนักเด็กเอ่ยถ้าเกิน สองพัน เนี่ยโอกาสรอดสูง ตอนนี้สามสิบ สิบสามปกติน้ำหนักอายุครรภ์สามสิบสัปดาห์นี่เด็กจะหนักจะหนักจะหนักประมาณพันพันกว่าพันสามร้อยกรัมนะผมก็จำหลังจากนั้นทุกๆสองสัปดาห์เนี่ย เด็กก็เพิ่มขึ้นนะ ก็ประมาณสามร้อยกรัมต่อต่อต่อสัปดาห์ ใช่ไหมฮะ สามสองนี่ก็สามร้อย สามร้อย หกร้อยก็เป็น ก็เป็นก็เป็นสองพันละ สามสองนี่เกือบสองพันละนะฮะ สามสิบห้าเนี่ยก็สองพันกว่าแล้วนะ ใช่ไหมฮะ สามสิบห้าก็สองพันห้า บางบางคนถึงสองพันห้าหรืออาจจะต่ำกว่านั้นนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ น้ำหนักเด็กนี่เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ภาวะสเตรสเนี่ยเราต้องพยายามให้เด็กสเตรสหรือว่าอยู่ในภาวะเครียดมากที่สุดปอดจะได้พัฒนา อย่างอื่นไม่น่าจะมีอะไรเคสนี้เป็นเคสที่ ค่อนข้างดีในการแน่การเรียนรู้นะคนไข้คนนี้เนี่ยไป เขาเรียกตอนที่ทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำ พี จี ที หรือว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรวจวิเคราะห์ตัวอ่อนนะเพราะว่าการตรวจวิเคราะห์ตัวอ่อนหรือว่าตรวจเซลล์ว่า เป็นโครโมโซมผิดปกติหรือปกติเนี่ย ต้องเสียอีกแสนห้า ในเอกชนนะก็ก็ค่อนข้างจะแพง คนนี้ไม่ได้ตรวจเรามาตรวจ นิฟตี้ หรือว่าตรวจโครโมโซมตอนสิบสองวีคแทนก็ก็เป็นวิธีที่ที่ดีในภาวะแบบ แบบนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครไปทำ ในช่วงนี้ก็อาจจะบอกกับทางนั้นว่าเอ้ยเรา เราไม่ ไม่ไม่ไม่สู้ไม่ไหวอะไรเงี้ยก็บอกเข้าไปนะไม่งั้นเดี๋ยวเราทำไปทำมาก็ ประมาณสี่แสนห้าแสนก็หนักเหมือนกัน นะแล้วอัตราการตั้งครรภ์จากการทำเด็กหลอดแก้วมันอยู่แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองไม่ได้เยอะ นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของเรื่องของ เคสที่ เจ็บครรภ์ก่อนกำหนดนะเพราะว่าแล้วก็จะมีอีกนิดนึงก็คือว่าคนไข้พวกนี้เนี่ยจะไม่ การดูแลถึงแม้ว่าจะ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  จะจะเป็นเคสที่ทำเด็กหลอดแก้วก็ตามแต่ว่าการการตั้งครรภ์จะ เหมือนกับการตั้งครรภ์ของคนธรรมดาทั่วไป